ครับตอนนี้กำลังกินข้าวนะครับข้าวป่าข้าวบ้าน แตกบ้านนะครับมื้อนี้วันที่28มีนาคม2560นะครับ เป็น8 2หนต้องแตกบ้านนะครับมาทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านนะครับมื้อนี้ก็ได้
สองคนเดียว
มีโอกาสได้มากินข้าวป่านะครับอยู่บ้านอยู่หน้าเจ้าของนะครับ ต่างกันเบิ่งหน้าน้ำนะครับเบิ่งสวนหมาหมุยอินเดียน้ำนะครับ
เรื่องหาคำหนึ่งมาตรการตัวว่าไม่เห็นเขา
เดือนหาอยู่ดีวะ
อันนี้คือแตกบ้านนะครับ
เดือนสาม
ไม่เกินหาได้หรอ
แตกบ้านภาคอีสานนะครับเป็นประเพณีนะครับถ้า8 2หน ต้องมีการแตกบ้านนะครับ ปีนี้ถือวันอังคาร ที่28มีนาคม2560นะครับ อาหารการกินนะครับมี ต้มหอย <laughs> ตำบักหุ่งกับแกม แตงโมนะครับ แบบบ้านๆนะครับตำเอง นะครับ ส่งไปทางกรุงเทพให้เบิ้งนะครับมื้อนี้แตกบ้านนะครับ ทั่วภาคอีสานนะครับ นี่ครับวิถีชาวบ้านนะครับตอนนี้อยู่
ไหนได้
ไรหน้าสวนผสมนะครับ ของแม่เหรียญเศษลือ กำลังสิปลูกม้ามุยนะครับอยู่บริเวณด้านนี้ครับเพชร บ่อบาดาลเป็นการเกษตรนะครับกำลังสิเฮ็ด นะครับเฮ็ดอยู่บนโน่นไถขึ้นมา วันแตกบ้านครับเอาแค่นี้ก็นะครับทริปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ
กินของกัน ผู้ใดบ่แตกบ้านบ่